One, two, three, come on!
Come on, come on.
ครับผม อืม โอ้เดี๋ยวนะฮะ ผม นี่ครับผม สวัสดีนะครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะ ก็ได้มีโอกาสมาดักหนูนะครับผม วันนี้เราเอามาทั้งหมด สาม สามหลังนะครับผมเป็นด้วง แล้วก็เนี่ยนะฮะหมายของเราก็จะเป็นดงเป็นดอนเป็นป่าหญ้านะครับ แล้วก็บรรยากาศ ข้าวที่เก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับผม ตรงนู้นไกลๆนะมีคนดักหนูอยู่นะครับไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่านะฮะ ตรงนู้นนะ นะครับผม ไกลนะฮะใน สายตาเรามองเห็นแต่ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะครับผม เขาดักของเขาตรงในนาเราก็ดักของเราตรงนี้นะครับผม วันนี้จะมาแนะนำการดูหมายอีกเช่นเคยนะครับสำหรับมือใหม่นะครับผม นี่ครับผมเป็น อ่า เป็นหมายใน อ่าป่าหญ้านะครับผมนี่นะครับเราจะเห็นรอยนะครับผม อันนี้เป็นรอยที่หนูมันกัดเอาไว้นะฮะ ก็เราก็จะดัก บริเวณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราก็หา ที่สวยๆนะครับผม วางกับดักของเรานะฮะ วันนี้แล้วก็ตั้งเป้าเอาไว้ สักตัวเดียวนะครับผม นี่ครับ ถ้ามันได้มากกว่านั้นก็ถือว่า โอเคฟุก <laughs> นี่ครับ ส่วนเหยื่อเราจุ่ม น้ำยางอมแงมมาแล้วนะครับผม อืม ตรงนี้หน้าวางนะครับ หนูน่าจะเดินมาบริเวณนี้
จัดไป
อืม อืมประมาณนั้นหนึ่งละ ผมจะดักแถวๆนี้ให้ มันอยู่บริเวณนี้แล้วทั้งหมดเลยนะฮะ สามคัน ตอนนี้มันก็เย็นมากแล้วนะฮะ ไม่มีเวลาที่จะไปดูที่อื่นแล้วนะครับ อืม ถ้ามีตัวเนี่ยมันต้องโดนเราแน่นอนนะครับผม แต่ที่เห็นธงเมื่อกี้ไม่ใช่ของผมนะครับ น่าจะมีคนอื่นมาดักนะครับผม ก็ แล้วแต่ ตรงนี้เราห้ามเขาไม่ได้หรอกครับ โอเค อีกอันหนึ่งไว้ตรงไหนดี รอยกัดหญ้าเยอะอยู่นะครับ น่าจะยังมีตัวอยู่แน่นอน นู่นนะครับธงขาวๆตรงนู้นนะครับไม่ใช่ของผมเด้อพี่น้อง นี่ก็อีกอันนะครับไม่ใช่ของผมเหมือนกันนะครับผม แต่เราจะดักไว้ตรงนี้นะครับ เผื่อหนูมันวิ่งมาตรงนี้นะฮะ วิธีดักก็ ดักให้หน้าแงนๆเหมือนเดิมนะครับผม โอเคเรียบร้อยครับสามหลังสามคัน ทีนี้เราก็ มาลุ้นตอนเช้านะครับผม กลับบ้านแล้วครับ ไป เช้าเรามาลุ้นกันดีกว่าเอาละครับผมตอนนี้เราก็ มาดูผลงานนะครับ ในเช้านี้ว่ามันจะ ประสบความสำเร็จหรือเปล่านะครับผม ตั้งเป้าไว้หนึ่งแต้ม จริงๆแล้ว ตรงหมายนี้ก็น่าจะดักแค่ หลังเดียวก็พอนะครับแล้วก็ย้ายไปหา หมายอื่นแต่เผอิญเมื่อวานเห็น มีคนเขาดักอยู่ตรงนู้นก็เลยไม่ไปนะครับผม ก็เลยลุมมันตรงนี้เลยครับสามคัน ถ้ามันมีตัวเราก็ ไม่ค่อยจะพลาดนะครับผม หลังแรกของเรานี่ครับผมแหม เดี๋ยวให้ดูชัดๆ โผล่มาก็ เจอเลยนะครับผม นี่ครับผม โอ้เดี๋ยวนะฮะ นี่ครับผม เรียบร้อยครับผม หนึ่งแต้มเพอๆมันก็อาจจะมีประมาณตัว หรือสองตัว นะครับผม นี้เราก็ ไม่รู้จะไปดักที่ไหนก็ลุมมันไว้ตรงนี้เลยเผื่อมันจะมีแต้มเพิ่ม <coughs> ดูสิ มีไหม หลังนี้ไม่มีมาทางนี้นะครับผม ดักดักอยู่ดีเฉยเลย โอเค อีกหนึ่งคัน ตรงนู้นนะครับที่เอ่อ มีคนมาดักเมื่อวาน คงมาเก็บไปแล้วมั้ง อันนี้ล่ะ มีตัวมีผลงานหรือเปล่า เหมือนกับดักมันขยับขยับที่ กับดักขยับที่ดูไหม มันรัดด้วยเดี๋ยวฮะมันติดหญ้าอ้าวอยู่ครับผม นี่ครับผม สองแต้มครับผมวันนี้ หมดขึ้นเลยนะฮะ เรียบร้อยครับผม สงกรานต์ปีนี้นะครับ ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับผม หากับข้าววันนี้ก็จัดไปสองตัวสองแต้มนะครับผม กับดักสามอัน โอเค ไม่ผิดหวังครับผมมีดวงติดบ้านไว้นะฮะ <coughs> ยามว่าง ยามใดถ้ามีหมายดีๆรับรองครับผม ได้ตัวแน่นอนนะครับอุ้ย ใช้คู่กับงอมแงมนะครับผม สนใจสินค้าสนใจด้วงสนใจงอมแงมก็ตามลิงก์ด้านล่างนะครับผมใน Lazada Shopee มีขายครับผม สวัสดีปีใหม่ของไทย นะครับผมสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชม นะครับแต่หากว่าใครยังไม่ได้ติดตามก็ช่วยกดติดตาม ให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับผมพบพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ลาแล้วครับผม เอาไปทำกับข้าวกินดีกว่า บ๊ายบาย